สวัสดีครับ โอ้ โอ้โอ้ ชิดูชิชิดู ไม่กลัวหรอกเธอน่ารักเธอดูดีแล้วไงเข้าไปคุยเข้าไปทักได้เสมอ แค่เกรงใจเลยยังใช้ทุกเวลาที่เจอเรื่องแค่นี้ไม่เท่าไหร กี่ประโยคที่ตัวฉันพูดมันไปทุกทีเพื่อกลบเกลื่อนใจดวงนี้รู้บ้างไหม บอกไม่ปอแต่พอหันไปมองเธอครั้งใดมีอาการทุกครั้ง มันหวั่นไหวควบคุมไม่อยู่แค่เธอยิ้มมา ยิ่งเผลอไปสบตา ยิ่งใจเต้นแรงเหงื่อซึมและมือไม้สั่น ปากเก่งไปอย่างนั้นหัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไม่เลยไม่เคยกล้าพอ เห็นเธอก็ฟอ มั่นใจเสียที่ไหน ทำเก่งจริงๆแล้วฉันบอกก็ใครจะยอมรับตรงตรงแล้วว่าขี้อาย เห็นใจได้ไหม อย่าถือสาฉันนักเลย โอ้ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ แล้วพบกันอีกครั้งครับกับรายการสี่แยกแปลกดี
สี่แยกแปลกดี
และยังอยู่กับเราครับ แขกรับเชิญซึ่งเก่งจริงๆ เก่งสมชื่อ เก่งวาโยอัศวะรุ่งเรืองครับ หรือเก่งเดอะสตาร์หกครับ
ครับสวัสดี
เฮ้ ย แหม่ พูดถึงเพลงเมื่อสักครู่นี้เพราะมากๆสุดยอดมาก
อ๋อครับ ครับ
มีชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าเพลงปากเก่งนะฮะจากอัลบั้ม
อืม
เดอะสตาร์ หก นั่นเองครับขอขายของนิดนึงได้ไหมฮะ
โอ้ยตามสบายตามสบายครับตามสบายเลย
เชิญเชิญเชิญฮะตามสบายตามสบายเลยฮะ
คุณผู้ชมสามารถโหลดเพลงนี้ได้นะครับ ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วกดโทรออกนะฮะอย่ากดวางสายเด็ดขาดครับ
โอ้
เอาละครับคุณเก่งครับเล่าสิฮะว่าเมื่อกวานนี้คุณเก่งทำอะไรมาบ้างย้อนความจำกันนิดหนึ่ง
อ๋อเมื่อวานนะฮะได้รับภารกิจครับจากรายการสี่แยกแปลกดีนี่เองครับไปพิชิตห้องดับจิตครับ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งก็ได้เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยตั้งแต่เข้าไปที่ห้องเย็นซึ่งเป็นห้องพักศพก่อนนะฮะก่อนที่จะเข้าไปทำการชันสูตรพลิกศพกัน
อ่า
ซึ่งภารกิจเจ้าหน้าที่ห้องดับจิตที่คุณเก่งได้รับนั้นอาจทำให้ใครหลายคนต้องถึงกับหายใจไม่เต็มปอด เพราะนอกจากตำแหน่งนี้จะทำการจดบันทึกการรับศพแล้ว เจ้าหน้าที่ห้องดับจิตต้องทำการผ่าชันสูตร เพื่อให้แพทย์มาวินิจฉัยถึงสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิต ซึ่งคุณเก่งก็ต้องลงมือเป็นผู้ช่วยในการผ่าชันสูตรเช่นกัน การผ่าชันสูตรศพผู้เสียชีวิตร่างร่างหนึ่งใช้เวลานาน สองถึงสาม ชั่วโมง และเมื่อทำการผ่าชันสูตรเสร็จเรียบร้อย ก็จะเข้าสู่พิธีการอาบน้ำทำความสะอาด ฉีดฟอร์มาลีน และใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย คุณผู้ชมหลายคนคงเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับ forward mail การบริจาคเครื่องสำอางที่หมดอายุหรือเหลือใช้แล้วไปยังโรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อแต่งหน้าศพผู้เสียชีวิต ทางทีมงานได้สอบถามไปทางโรงพยาบาล ก็ได้คำตอบว่าทางโรงพยาบาลรามาธิบดี ไม่มีการเปิดรับการบริจาคแต่อย่างใด เพราะทางโรงพยาบาลไม่เคยใช้เครื่องสำอางหมดอายุให้แก่ศพผู้เสียชีวิต เพราะถือเป็นการไม่ให้เกียรติผู้เสียชีวิตด้วย
ทำหน้าที่ในการ ผ่าแล้วก็แบบเก็บเย็บเองปกติแล้วแพทย์นิติเวชจะจะไม่ได้ทำตรงนี้ครับก็เย็บจนถึงสุดท้ายเลยก็รู้สึกว่าเออได้ประสบการณ์ใหม่แล้วก็แบบรู้สึกคุ้มมากครับผมเองก็เชื่อว่าแบบคุณผู้ชมทุกคนนะครับก็แบบน่าจะคุ้มเหมือนกันนะครับกับที่เราพามาวันนี้นะฮะแบบความรู้เกี่ยวกับทางด้านนิติเวชในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ใหญ่มากๆนะครับที่ให้ผมนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนได้มาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาในวันนี้นะครับหวังว่าประโยชน์ที่เราได้จากวันนี้ไปนะครับน่าจะช่วยให้ใครหลายๆคนนะฮะได้เข้าใจกับการทำงานของแพทย์นิติเวชศาสตร์มากขึ้นนะครับ
คุณเก่งและทีมงานรายการสี่แยกแปลกดีทุกคนต้องขอขมาและขอขอบคุณร่างผู้เสียชีวิตทุกร่างที่มีส่วนในการให้ประโยชน์สาระความรู้แก่ทางรายการขอดวงวิญญาณทุกดวงจงสู่สุคติ แต่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับเราพาผู้มีประสบการณ์พิเศษที่สามารถมองเห็นวิญญาณทุกวินาทีเพราะสิ่งเหล่านั้นยังวนเวียนอยู่รอบตัวเธอ ตลอดเวลา
คุณเก่งครับ
ครับ
ผมอยากจะขอปรบมือดัง ๆ ให้กับคุณเก่งมาก ๆ เลยนะครับ ที่สามารถพิชิตภารกิจครั้งนี้ได้ครับปรบมือเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดมากจริงๆโอ้โห แล้วคุณเก่งครับได้อะไรบ้างจากภารกิจพิชิตห้องดับจิตในครั้งนี้ครับ
ฮะก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะสำหรับกระบวนการที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องแบบฝากไว้สำหรับทุกคนนะฮะที่แบบ พูดถึงงานของนิติเวชเนี่ยจะต้องใช้ความละเอียดอ่อนแล้วก็มีความใจรักมากครับเพราะว่างานเนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็เป็นการพูดแทนศพมาที่ศพที่พูดไม่ได้เราจะเป็นคนที่มอบความยุติธรรมนะฮะแล้วก็เป็นคนที่คลี่คลายปมคดีต่างๆให้กับศพครับ
ครับ แล้วผมก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ภารกิจในวันนี้จบลงสักทีโล่งใจ
ภารกิจนั้นจบลงแล้วครับแต่ว่าความน่ากลัวยังไม่จบครับยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอครับ
ยังไม่หมดครับ เราวันนี้นะครับมีโอกาสได้พบกับผู้ที่มีความสามารถพิเศษที่จะเห็นสิ่งที่น่ากลัวนั่นก็คือวิญญาณ หรือพูดง่ายๆก็คือคนที่สามารถที่จะเห็นผีได้นั่นเองครับ พักสักครู่ครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราเปลี่ยนบรรยากาศมาทำภารกิจที่น่ากลัวน่ากลัวหวาดเสียวหวาดเสียวกันบ้างนะครับเราขอต้อนรับผู้ที่มีจิตสัมผัสพิเศษคือผู้ที่สามารถที่จะเห็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วได้ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าผู้ที่สามารถจะมองเห็นผีได้นั่นเองครับขอต้อนรับคุณน้ำเตยพรพิบูลครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายคนนะครับอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องหนามเตยมาแล้วนะครับจากการที่ไปออกรายการต่างๆมากมายแต่สิ่งที่พวกเราอยากรู้ก็คือว่า จุดเริ่มต้นของมันครับจุดเริ่มต้นของการที่เราแบบ มีสัมผัสพิเศษอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
อืมอาจจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะคือเด็กๆหนำเตยเคยแบบเคยจมน้ำอะค่ะแล้วก็เหมือนกับมันวิญญาณหลุดออกจากร่างเหมือนเคยตายไปแล้วแล้วฟื้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นที่เหมือนวิญญาณเราออกจากร่างครับเราก็เห็นมาตลอดเลยหรือเปล่าแล้วเราเราเห็น ลักษณะรูปแบบอะไรอย่างนี้เป็นยังไง
คือหนำเตยไม่ได้เห็นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันนะคะแต่เหมือนกับจะเป็นช่วงค่ะแล้วแต่สถานที่ที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่หนำเตยนี่สามารถสื่อสารได้แบบโดยตรงคุยกันรู้เรื่องเลยใช่ไหม
ก็คือเขาก็เป็นคนเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะอยู่คนละภพ
คุณหนำเตยครับ ที่แถวๆห้องดับจิตเนี่ยในโรงพยาบาลเนี่ย มีวิญญาณ
มีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างกรณีของคุณยายหนำเตยอะค่ะตอนนั้นเป็นไขข้อเสื่อมอะค่ะน้ำหนักคุณยายตอนนั้นประมาณแปดสิบกว่าๆเกือบเกือบเก้าสิบอะค่ะขาใหญ่อย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นคุณยายก็ไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนที่หนึ่งอะค่ะที่หนำเตยให้คุณยายไปรักษาที่เนี่ยเพราะว่า คือที่เนี่ยเป็น
โอ้ยทำไม ใครเนี่ย คุณมาจากไหน
โอ้ย
น้ำเตยอุ้มหน่อยดิ
มาถึงก็เอาเชียร์
อ๋อคุณออกไม่ได้เหรอแล้วโผล่มาได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
เรามานั่งฟังด้วยกันเลยไหมครับ
ไม่ไปแล้วไปนอน ตามสบายเต๋อเอาเลยเลยเลย
เฮ้ย
แต่พี่ไปก่อนไปป่ะ
เดี๋ยวคือมาแค่นี้เหรอครับ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงคุณยายคุณยายครับ
ขา
คุณยาย
คุณยายครับคุณยาย
ค่ะ ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะเป็นมูรี่ทางตรงอะค่ะ
อืม ครับ
ก็คืนนั้นนอนมาทุกคืนนะคะเป็นเดือนไม่เคยเจอแต่คืนนี้มูรี่เหมือนกับมีคนเดินแล้วก็เลาะอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นวิ่ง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 อย่างเงี้ยค่ะเดินเลาะไปเลาะมาทั้งคืนเลยค่ะแล้วในตู้ปลายเตียงของคุณยาย
อืม
ก็แบบเป็นเสียงแบบกุกกักกุกกักกุกกักเหมือนกับจะมีหนูหรือมีอะไรสักอย่างในตู้แต่ว่าคือเราอยู่เป็นเดือนมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะคะ ก็สรุปก็ไม่กล้านอนนะคะก็แต่ว่าก็นอนแต่ว่าไม่กล้าลุกอะไรก็จนเช้า
อืม
แล้วเช้าวันนั้นช่วงประมาณสักสายๆนิดนึงอะค่ะพอคุณยายสักพักหนึ่งคุณยายเกิดอาการเหมือนกับเป็นอะไรไม่รู้อะค่ะ ก็คืออยู่ดีๆดวงตาเนี่ยเป็นเหมือนกับฝ้าๆเป็นเมือกๆเหมือนลำไยอะค่ะ แล้วก็เรียกหนำเตยมาบอกพี่หนำเตยมานี่ซิแล้วก็แบบ ให้จับแล้วก็หัวอย่างเงี้ยค่ะจับจับจับแล้วก็บอกว่า พี่หนำเตยหัวหายไปไหนหัวของคุณยายหายไปไหน แล้วก็จับจับอย่างเงี้ยค่ะหนำเตยก็งงมันก็บอกว่า หัวยายอ่ะก็อยู่กับยายดีก็นี่ไงยายหัวอยู่ตรงนี้ ยายบอกไม่ใช่หัวหายไม่มีหัวเนี่ย เขาก็คำหัวเขาหายอย่างเงี้ยค่ะ สักพักหนึ่งก็แบบเอาหนำเตยไปกอดแล้วก็ล็อกคอแบบเหมือนกับจะหอมแล้วก็บอกว่าเนี่ยหัวไม่มีสักพักหนึ่งอะค่ะ ก็อยู่ดีๆก็คือเตียงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะคนนอนก็ต้องนอนตามเตียงถูกไหมคะ
ครับ
แต่อยู่ดีๆคุณยายแบบขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะเดินไม่ได้นะคะแต่ว่าอยู่ดีๆนอนขวางเตียงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอาขากับหัวไปขัดกับไอ้ราวกั้นไม่ให้ตกเตียงอะค่ะ ซึ่งคุณยายตัวใหญ่มากอะค่ะแต่ว่า
อืม
อยู่ดีๆแบบขัดแล้วก็ห้อยห้อยห้อยเตียงเล่นอย่างเงี้ยไอ้ห้อยราวเหล็กอะค่ะ
อืม
ขาอีกอันหนึ่งก็อยู่ตรงราวเหล็กแล้วก็โลเล่นอย่างเงี้ยโยกเยกอย่างเงี้ยค่ะหนำเตยก็เลยเฮ้ยไม่ดีแล้วก็เลยกดออดเรียกพยาบาล แล้วพยาบาลมาดูคนหนึ่งพยาบาลก็แบบร้องฮือแล้วก็ร้องไห้แล้วก็เรียกพยาบาลมาคราวนี้มากันเต็มเลยค่ะ ก็มาดูคุณยายโลสักพักหนึ่งคุณยายไม่โลแล้วค่ะคุณยายก็แบบขึ้นไปขย่มอะค่ะนั่งนั่งนะคะแต่นั่งขย่มอย่างเงี้ยปักปักปักเตียงนี้แบบเลื่อนอย่างเงี้ยค่ะพยาบาลก็ต้องไปตามคุณหมอมา
อืม
คุณหมอก็เอาไม่อยู่เหมือนกันค่ะทั้งๆที่คุณยายหนำเตยคือแบบขยับตัวอะไรยังลำบากเพราะตัวใหญ่อะค่ะแล้วเดินไม่ไหวแต่ว่าอยู่ดีๆวันนั้นอะทั้งขัดกับเตียงได้แล้วก็แบบอย่างเงี้ยกระโดดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ร้องหัวฉันไปไหนหัวหายหาหัวให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนคุณหมอต้องฉีดยาให้ แล้วบังเอิญว่าคุณแม่ หนำเตยโทรหาคุณแม่บอกให้เอาหลวงพ่อโสธรมาไงคะคุณแม่เอามาก็สงบพอดีค่ะ แล้วหลังจากนั้นพยาบาลก็เลยมาเล่าว่าพอดีว่าคุณป้าที่อยู่ห้องเก่าห้องนี้ค่ะ แกประสบอุบัติเหตุ แล้วก็หัวแกเหมือนกับหัวมันเละอะค่ะ แกก็เลยถึงถามหาหัว
อืม
ค่ะ
จริงๆมีอยู่คำถามหนึ่งจริง ใจจริงผมไม่อยากถามเลย ไม่อยากจะถามจริงๆนะทีมงานเขาบังคับให้ผมถามมาครับก็คือว่า อ่าใน ห้องส่งสตูดิโอของเราตอนนี้เนี่ยครับ คุณน้ำเตยพอจะเห็นอ่าอะไรที่เป็น เหมือนวิญญาณที่ล่องลอยอะไรอยู่ไหมลองมองไปรอบๆดูว่า มีไหม